ช็อกโกแลต homemade แบรนด์ดังจากสวิตเซอร์แลนด์กับสาขาใหม่ที่ ICONSIAM จะอยู่ที่ชั้น
ร้าน
M ใกล้กับเซฟอร่าสาขานี้เป็นสาขาที่ทุกคนเฝ้ารอเลยค่ะ
สา
คืออลังการที่สุดสมตำแหน่ง
ค่ะ
global destination ที่รวมทุกร้านดังไว้ที่นี่แล้วเปิดมานานกว่า
เขา
หกสิบ ปี มีมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ สาขาทั่วโลก ใครเคยไปสวิตเซอร์แลนด์ต้องรู้จักแบรนด์นี้แน่นอน signature ของเขาคือช็อกโกแลตสดที่จะทำออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้
ซิ
โดยเฉพาะพวกถั่วหรือผลไม้อบแห้งเนี่ยอัดเต็มทุกอณูช็อกโกแลตเลยค่ะราคาช็อกโกแลตจะเริ่มต้นที่ประมาณ
ค่ะ
ห้าร้อย บาทเวลาซื้อช็อกโกแลตสามารถบอกพนักงานได้ว่าอยากได้ขนาดประมาณกี่กรัมพนักงานจะหักมาให้แล้วก็นำไปชั่งน้ำหนักทุกรสเนี่ยสามารถขอชิมได้หมดเลยนะคะจะบอกว่าที่สาขา
บาท พนัก แล้ว
ICONSIAM เนี่ยพนักงานน่ารักมาก คอยให้ชิมไม่หยุดไม่มีการยัดเยียดเลยค่ะ แล้ววันนี้จุนก็ได้ช็อกโกแลตกลับไปเพียบเลยค่ะ ส่วน signature ที่แนะนำว่าต้องสั่งเลยนะคะ จะเป็นรสสตรอเบอรี่ curd ที่เขาใช้ freeze dry สตรอเบอรี่สดมาทำคือมันมีความเปรี้ยวอมหวานละมุนดีสุดๆเลยค่ะ
ทำ
ต่อมาจุนยกให้ช็อกโกแลตดูไบกล่องนี้เลยค่ะ
ค่ะ
คูนาฟ่ากรอบพิสตาชิโอหอมมาก แล้วก็เอสเปรสโซ่มัคคิอาโต้
แล้ว
milk ที่หอมกลิ่นกาแฟดีสุดๆ คือจุนชิมทุกอันอร่อยทุกรสเลยนะคะ เลือกไม่ถูกจริงๆช็อกโกแลตของ
คือ
Läderach มันเหมือนงานหัตถกรรมอันปราณีตมีความสดใหม่มีความเป็นสวิสในทุกสัมผัส เราไม่มั่นใจนะคะว่าทุกรสชาติในนี้มีทุกสาขาหรือเปล่า แต่ถ้ามาที่สาขา ICONSIAM มีครบชัวร์ทุกเมนู มาลองชิมช็อกโกแลตที่เรายกให้ว่าอร่อยที่สุดในโลกที่
มา
Läderach จะซื้อไปกินเองหรือซื้อไปเป็นของฝากคนรับต้องชอบแน่นอนค่ะ